ตอนนี้คือผมทำ center เสร็จแล้วนะ เพราะว่าเลบอน scram ง่ายมากนะทุกคน
เพลินหรือเห่อของใหม่
เขาชอบมองผมอย่างเงี้ย
แล้วจริงหรือไม่จริง
จริงครับ
จริงครับ
<laughs>
โอ้ยผิดสูตรอีกสองรอบติด
คำถามก็คือ
เลบอนแค่4x4เป็นอะไร
สามอะไร
คำถามคำถามอย่างนี้คำถามคือ
กล่องรูบิกนี่สีอะไร
โอเคได้อยู่คำถามคือ
สวัสดีครับอยู่ช่อง EQ
เลบอน
Family Fun
สวัสดีครับเด็ก
สวัสดีครับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวรูบิกอีกเช่นเคยนะทุกคนรูบิกลูกเนี้ยเพื่อนๆขอมานานแล้วแต่ผมก็ยังเล่นไม่เป็นสักทีแล้วเราก็ยังไม่มีนะแต่ว่า
ใช่ครับ
ตอนนี้เรามีแล้วนะครับนั่นก็คือรูบิก 4x4 นะครับ นี่ครับก็คือ Qiyi MP 4x4 นะของเรา
ก็คือกล่องมันสวยมากครับเป็นสีเขียวๆแบบแล้วก็มีลูก4x4ครับกล่องมันใหญ่มากเลย
ต้องบอกเลยว่า อันนี้เป็นรูบิก 4x4 ลูกแรกของผมเลยนะทุกคน มันดูไม่ธรรมดาทุกคนมันดูมี3มิติอ่ะ
ใหญ่
ๆและแต่ละกล่องสีก็ต่างกันด้วยใช่ไหม
ใช่อย่างอันนี้ก็เป็นสีเขียวครับ 4x4 อ่ะปาใช่
ก็จะมีเลข4แบบนี้นะครับ
นี่ครับ เปิดกล่องกันเลยครับ
โอเคครับ
โอ้โห ก็จะเจอคือ
แล้วก็จะเจอ ตัวกล่องใส่รูบิกนะเพื่อนๆ
อืม
คู่มือนะครับนี่
อ๋อ
โอเคก็บอกสูตรคร่าวๆนะ
ใช่ครับ เปิดดึงออกมาได้เลยครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับจะมีแบบรูไว้ใส่รูบิกแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ปิด
ก็คือซีรีส์ MP เนี่ยกล่องจะเป็นแบบกล่องโหลแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ทุกลูกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทุกลูกเลยครับ เรามาดูที่ตัวลูกกันครับ อันนี้ผิวสัมผัสตอนแรกเนี่ยจะเป็นผิวด้านนะทุกคน
เล่นไปเรื่อยๆจะเงาไหมหรือว่า
ใช่ก็จะต้องเล่นไปเรื่อยๆ อันนี้ครับคือเหตุผลที่ผมชอบรูบิกตัวนี้คือข้างในเป็นสีดำใช่ไหม แล้วดูนี่ มันโชว์แม่เหล็กครับทุกคน เดี๋ยวเรามา first turn กันครับ
แต่อยากรู้ขนาดอ่ะมันใหญ่กว่า3x3เยอะไหม
เอา 3x3
นี่เตรียมไว้เลยเหรอ
เหมือนนัดกันมา
โอเคครับ
ขนาดมันก็อาจจะไม่ได้ใหญ่กว่าขนาดนั้น เพราะว่าบล็อกอันนี้เขาทำมาให้เล็กลงนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง first turn นะครับ
โอ้ย
โอเคครับทุกคน first turn เนี่ยเล่นแล้วจะรู้สึกว่าแบบเสียงมันจะนุ่มๆเล่นนุ่มๆใช่ไหมแต่ว่า
ยังไง อืม
มันมีความแบบ กรอบๆอยู่นิดหน่อยนะ แต่ว่าตอนเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามันเล่นสนุกนะ เสียงมันฟินเดียวทุกคนแบบ เนี่ยทุกคนผมชอบตรงเสียงมันเนี่ยเลบอลลองดู
เสียง โขกรอบมากครับทุกคนแบบ
<laughs> ก็
ก็ first turn ถือว่า เล่นดีครับแต่จะแข็งๆนิดนึง
เหรอโอเคครับมาต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูเฉดสีครับนี่ครับเฉดสีตัวนี้ก็จะสวยมากนะทุกคน นี่
ก็คือตามมาตรฐานเลยเนาะ
ใช่เฉดสีเนี่ยคือสำคัญมากนะเพราะว่าเราก็จะสามารถมองสีได้ง่ายนะตอนทำเละอะไรอย่างนี้โอเคครับทุกคนต่อไปเดี๋ยวเรามาดู cutting corner กับ reverse กันครับมา
อุ้ยทำไมมัน cutting ดีอย่างไรนี่สีสี
เฮ้ย
ทำไมมัน cutting ดี
cutting ก็ถือว่าง่ายนะทุกคนแต่ว่าจะต้องออกแรงหน่อยนะทุกคนก็ตามสไตล์ครับรูบิกใหญ่ๆก็จะต้องออกแรงเยอะหน่อยนะครับโอเคต่อไป reverse ครับ reverse โห reverse ตัวนี้ง่ายเลย
คือยิ่งบล็อกมันเยอะมันก็จะยิ่งออกแรงเยอะขึ้นนิดนึงนะใช่ไหม
เฮ้ยทุกคนใช่อุ้ย reverse ตัวนี้สบายมากครับเดี๋ยวเรามาดู speed กันครับ speed
speed ครับ ผ่านเล่นไปเรื่อยๆเอาเลย
ผมรู้สึกว่ามันเล่นแบบค่อนข้างจะสนุกอะทุกคนมันเล่นเพลินอะ
เพลิน เพลินหรือเห่อของใหม่
เขาชอบมองผมอะไรเงี้ย
แล้วจริงหรือไม่จริง
จริงครับ
จริงครับ
<laughs>
4x4 ตัวนี้มีแม่เหล็กนะครับแล้วก็มาดูแรงแม่เหล็กกันครับ แรงแม่เหล็กอันนี้ถือว่าอยู่ในขั้นแรงครับรูบิก
ว่า
4x4 ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับเวลาเราจะปรับนะทุกคนแล้วก็ แหกออกมานะครับมันจะมีไขควง
ไหนดูสิอ๋อนี่มีไขควง
อันนี้เป็นแค่แบบบอกคร่าวๆไงทุกคนแล้วเราก็ต้องแบบมาลองแก้สักรอบหนึ่งแล้วเราจะมาดู
แล้วเราค่อยบอกความรู้สึกนะ
ว่าสิ่งที่มาเจอสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะทุกคน
อ่ะโอเคครับ
เทียบเดี๋ยวกลับมาก่อนในบอล <laughs> เขา คือแบบ
อ๋อต้องจับเวลาด้วยเหรอ
ไม่แค่ทำมือ
อ๋อโอเค
ทำไม้ทำมือตอนนี้คือผมทำ center เสร็จแล้วนะเพราะว่าเลบอน scram ง่ายมากนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้กำลังเก็บชิ้น edge อยู่นะทุกคนเก็บชิ้น edge ตอนนี้ผมเก็บ
คอนะ
เก็บชิ้น edge แล้วผมก็จะหยอดเข้าไปในคอร์สก่อนนะทุกคนฟื้นมาตอนนี้ผมก็ทำคอร์สเสร็จแล้วแล้วก็เก็บ edge เสร็จแล้วนะทุกคน เสร็จแล้วก็จะมาแก้เหมือน 3x3 ดูนะ ชืบอันนี้น่าจะเป็นสถิติใหม่ของผมเลยนะครับเพราะ
ไม่จับเวลาด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่ได้จับเวลาไม่รู้
ไม่ ก็แบบมันเหมือนจะเป็นสถิติใหม่ได้เลยเพราะว่ามัน scram ง่าย
เพราะผมไม่รู้ไงอันนี้มันทำเล็บเหมือน3x3
โหไม่มี poverty ไม่มีอะไรเลยอะ ชึบแล้วก็อันนี้ก็ ทีเพิ่มครับ
เฮ้ย มันเหมือนแก้ง่ายเลยอ่ะ
ก็อันนี้คือแบบมันไม่ค่อยได้เละไงทุกคนแต่ว่าก็คือเอาตรงๆถามว่ามันง่ายไหมถ้าพื้นฐาน3x3ได้แล้วก็ โอเคครับก็ไม่ได้ยากแต่ว่าทุกคนบางทีเนี่ยเราก็จะเจอ
โอเค
poverty นะทุกคนอย่างนี้
อื
นี่
ม
แล้วมันก็จะมีสูตรโดยเฉพาะของมันนะทุกคน
โอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปสอนอีกทีเนาะ
ซึ่งสูตรมันยาวมาก
ใช่ครับคือรูบิกตัวนี้เอาจริงๆนะรูบิกแบบประเภท 4x4 เงี้ยมันเล่นสนุกนะทุกคนคือแบบมันท้าทายอ่ะคือสำหรับผมคือความท้าทายนี่ผมชอบมากกับรูบิก 4x4 นะทุกคนคือแบบมันก็ไม่ได้ยากเกินตัวสำหรับผมไงก็ถือว่าเป็นรูบิกที่เล่นสนุกมากแล้วก็รูบิกตัวนี้ตอนผมเล่นนะทุกคนข้อดีของมันเลยแบบเวลาเล่นเนี่ย สีเนี่ยมันมองง่ายเวลาเราเก็บเอทเก็บอะไรเนี่ยสำคัญมากรูบิกตัวนี้คือถือว่าแบบตอบโจทย์ตอนมองสีแล้วแล้วก็แรงแม่เหล็กนี่คือแบบมันช่วยมากอะแรงแม่เหล็กถือว่าแรงมากแล้วก็แบบดีดค่อนข้างดีแล้วก็รูบิกตัวนี้ค่อนข้างลื่นนะเป็นแนวกรอบๆนุ่มๆนะก็เต็ม10รูบิกตัวนี้ผมให้10ครับ
โอ้โห
เพราะว่าเป็นรูบิก 4x4 ลูกเดียวในบ้านเรา
เฮ้ย
<laughs>
โอเคครับฟังเหมือนจะดีอะ
เนี่ยก็จะเป็นรูบิก 4x4
เดี๋ยวคิว
อะไร
โลกนี้มันไม่ได้ยากเหมือนที่คิดเลยมันก็แก้ได้
ฮะ เอาดีๆ
ดูแค่นี้แก้เป็นแล้วเหรอ
ใช่ครับผมมองผมก็รู้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมซ้อมเป็นอาทิตย์กว่าจะเล่นเป็นคุณแค่นี้คุณเป็นเลยเหรอ
ไม่คุณทำเลยแบบ2x2ดิ
ฮะได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะเอา4x4เล่นเป็น2x2เหรอ
ได้ อือหือ
โอเค
เฮ้ยเข้ามาแหวกอ่ะเดี๋ยวลองทำเป็น2x2เนี่ยให้เดบอลทำเสีย
นี่ครับก็คือเราจะบิด
อ่า
จืด อ่ะ
ดูซิแก้ได้ไหม มันใช้แบบเดียวกับ2x2เลยไหมเดบอล
แบบเดียวกันเลยครับแต่แค่อย่าไปบิดหนึ่งแถวก็พอต้องบิดสองแถว
อ่า
คิดซะว่าเราเล่นฮะ
โอเคครับสะอาดเห็นด้วย โอเคครับมาดูครับ
แค่หมุนทำอย่างดีครับอย่างง่าย ว้าตอนนี้ชั้นหนึ่งเสร็จแล้วแล้วก็หน้าบนเต็มแล้วแล้วก็เสร็จจบ
โอเอลเมื่อกี้โอเอล
O L เฮ้ยนี่สูตรดีสูตรดี งง
โอ้ย
ผิดสูตรอีกแค่2รอบติด
มาครับได้แล้วได้แล้ว
โอเคก็ถือว่าลูกนี้เอามาเล่นเป็น2x2ก็ได้นะ
ใช่ก็ถือว่าสนุกมากครับ
อืม
โอเคพ่อแค่ดูพ่อก็สนุกแล้วเดี๋ยวสอนพ่อเล่นบ้างนะ
ใช่ โอเคครับเพื่อนๆแล้วก็รูบิกลูกนี้ครับเราซื้อจากร้าน Candy Speed ครับใครอยากได้ก็ไปสั่งซื้อได้นะร้านเขานี่มีรูบิกเยอะแยะมากมายก็
ใช่ครับ
กดเข้าไปดูนะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเค
แล้ว4x4ลูกนี้ก็เป็นลูกหนึ่งที่เราแนะนำเลยไหม
ใช่ครับ
แนะนำครับ
โอเคครับผม
แนะนำมากคือรูบิก 4x4 ลูกนี้คือแบบตอบโจทย์แล้วสามารถเป็นลูกที่จบได้เลยทุกคน
เขายังเกินต่อครับเหมือนเขาถูกใจอ่ะทุกคน
เออเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะเป็นชั่วโมงอะดูแล้ว
โอเคครับก็มาถึงช่วงคำถามของคลิปนี้นะทุกคน
ยังมีคำถามนะคำถาม
คำถามก็คือ
เลบอนแก้4x4เป็นอะไร
สามอะไร
ต้องถามงี้คำถามคือ
กล่องรูบิกนี่สีอะไร
โอเคได้อยู่คำถามคือ lebron แก้รูบิกลูกนี้ได้เพราะอะไรแล้วก็รูบิกกล่องนี้กล่องสีอะไรครับโอเคครับผม
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์
กด subscribe
คนละหนึ่ง subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากอิคคิว
เลบรอน
FamilyFun วันนี้ก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย